ครับ สวัสดีครับ ผมหนุ่มรถเข็นครับ ครับ มื้อนี้มีแม่ลูกตัวเมียมาเปิดราคาครับมื้อนี้ ใหญ่เวียดเพิ่นนำเข้ามาใหม่ แม่นี่ก็เป็นแม่ลูกที่สองเนาะ สองยางนำก้นเนาะ ใหญ่เวียดเนาะ เป็นแม่ลูกที่สองยางนำก้น
สามพ่อพระเซิง
เป็นลูกสาว เป็นลูกของ KF68 ครับ นี่ครับ จากมาใกล้ผมแหน่จักหน่อย
ได้คำใด
จากเสื่องๆ แหน่อยู่ครับพี่น้อง คู่นี้ แม่ลูกคู่นี้เปิดไว้หลายปานใดใหญ่เวียด
12 ครับ ต่อรองได้
เพิ่นเปิดไว้ 82 ต่อรองราคาได้ ขอเบอร์โทรใหญ่เวียดเนี่ย
0827499122
0827499122 เอาครับ ผู้ใดอยากได้ก็
เรื่องครับ
โทรเข้ามาต่อรองราคากับเพิ่นเด้อครับพี่น้อง ต่อรองได้ เว้าง่ายขายง่ายครับใหญ่เวียด เป็นกันเอง ต่อรองราคากับเพิ่นได้ นี่ครับ เป็นลูกตัวแม่ ท้ายสูงหลายปานใดใหญ่เวียด แม่นี่
130 ครับ
แม่นี่ท้ายสูง 130 ประกันให้ 130 เนาะใหญ่เวียดเนาะ
ครับ
ตำหนิอิหยังมีบ่ตำหนิ
มีครับ นมติงนมตึงบ่มี รับประกัน ถกถอนหางดุงหางดอก รับประกันเบิด
อ๋อ เพิ่นรับประกันนมติงหางดอก พวกถกถอน ช่วงสุดจังซี่เพิ่นรับประกันเด้อครับพี่น้อง นี่ครับ เป็นแม่ลูกโตเมีย เป็นลูกของ KF68 ครับ เดี๋ยวมีใบมีหลอดครับพี่น้อง มีใบมีหลอด เดี๋ยวเอาใบเอาหลอดให้เบิ่งซะก่อนครับ นี่ครับใบครับ KF68 นี่ครับ วันที่ผสม วันที่ออกครับ ลูกประมาณ 3 เดือนกว่า 4 เดือน ประมาณ 3 เดือน 4 เดือนครับ ลูกประมาณ 3 เดือน 4 เดือนนะครับ หลอดกะนี่ครับ หลอด เอามาเบิ่งงัวบาดครับพี่น้อง
เรื่องครับ
งัวแม่ลูกคู่นี้เพิ่นเปิดไว้ 82 ต่อรองราคาได้เด้อครับพี่น้อง ผู้ใดสนใจก็โทรมาสอบถามราคา ต่อรองกับเพิ่นได้ โทรเข้ามาหาเพิ่น หรือว่าอยากมาเบิ่งตัวจริงก็อยู่บ้านโนนสูง ตำบลนาเวียง อำเภอเสนางคนิคม จังหวัดอำนาจเจริญครับ ลูกก็สิมีสี ความยาว ความหนาก็ถือว่าได้ครับพี่น้อง จับได้ ลูบได้ บายได้ครับ บ่แคะ คุณครับ แม่นี่กับลูก เบิ่งครับ ยืนนิ่ง เป็นหยังครับ จูงแม่อ้อมให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งจักรอบกันนะยายเวท เอาเบิ่งครับพี่น้องแม่กับลูก แม่สูง130บวกเด้อครับพี่น้องนะครับ แม่ลูกเป็นแม่ลูกที่สองลูกที่สาม พร้อมผสมนี่แหละครับลูกที่สามกำลังจะผสมบ่ อันนั้นบ่โดนน่าจะเป็นสัตว์ครับ เบิ่งครับจุงอ้อมอีกนะยายเวทจุงอ้อมมาอีก นะครับลูกกะหูดีครับลูกแดงเงา แดงเงา เบิ่งครับ ลูกโตเมียครับผมครับ นุ่มตรงนุ่มจริงกับบ่มีหางขาวกับบ่มีครับ
รับประกัน
ตำหนิสิ่งที่เป็นตำหนิที่พี่น้องหูจักกะเพิ่นรับประกันให้ครับ เบิ่งครับแม่ก็สีแดง บ่บดหูบ่บดปานใดครับก็มีคลิปดำแน่อยู่จักหน่อย นะครับเดี๋ยวย้ำมาอีกหน่อยยายเวทบานมาเบิ่งแข้งเบิ่งขาพี่น้องเบิ่งนี่จุงมาซื้อ ทางหน้าพี่ เบิ่งใกล้ๆครับพี่น้องเบิ่งเนี่ยเบิ่งหนัง เบิ่งท้ายเบิ่งแข้งเบิ่งขาเด้อครับพี่น้องก่อนจะซื้อตัดสินใจเบิ่งดีๆ นะครับง้อของหูสิงเชื่อง ทายงทายางครับ ท้ายสูง130หูดีครับแม่ลูกโตเมีย สนใจโทรเข้ามาต่อรองราคาใหญ่เวียดได้ครับใหญ่เวียดเอาเบอร์โทรให้พี่น้องคนอีกจักเที่ยเนี่ย
0827499122
0827499122ครับใหญ่เวียดครับโทรเข้ามาต่อรองราคากับเพิ่นได้ครับหรือว่าจะเข้ามาเบิ่งโตจริงกะอยู่บ้านโนนสูงตำบลนาเวียงอำเภอเสนางนิคมจังหวัดอำนาจเจริญครับ เข้ามาได้ครับ เพิ่นเปิดไป82ส่วนพี่น้องมักเอาจุงอีกย้ำมาอีกจักหน้อยย้ำมาทางหน้าพี่นะยายเวทพี่น้องคนเบิ่งเดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งใกล้ๆเบิ่งครับใกล้ๆตำหนิอิหยังกะเบิ่งเอาครับพี่น้องแข้งขาเล็บก็งามครับเล็บ บ่บี้บ่เบี้ยวครับถือว่าโอเคเลยครับพี่น้องแข้งขาก็ใส่ได้ ถ่ายก็สูง130แม่ก็จับได้รูปได้ใบได้ครับ
ครับจับได้รูปใบ
เอาไปเลี้ยงบ่ล้นน่าจะขึ้นครับ น่าจะเป็นสัตว์ ลูกก็3-4 เดือน ประมาณนี้ครับ เหมือนกับ ไล่ลูก ตุ้ยไล่ลูกมันมานะตุ้ย เดี๋ยวไล่ลูกมาให้เบิ่งไหมครับพี่น้อง ใบก็มีใบมีหลอดครับลูกก็ได้ เบิ่งครับพี่น้องเบิ่งอันใหญ่เวียดเพิ่น
คนละตัว
ใหญ่เวียดเพิ่นจับได้จับขุนอยู่ครับครับเอ้าเฮ็ดหยังละบัด
ว่ามันอันนั้นกระดิ่ง
เอ้าเฮ็ดกระดิ่งเบิ่งลูกครับเบิ่งลูก ไปป้องมาทางพี่น้อยตุ้ยป้องมาทางพี่ อะไรครับมา
นี่ล่ะ
นี่ครับเบิ่งลูกครับพี่น้องลูกอ้วนหนาๆครับ ความยาวได้ครับลูกเป็นลูกตัวแม่ แดงจึงคืนครับพี่น้อง เบิ่งครับ
มานี่หนู
เพิ่นเปิดไว้82ต่อรองได้ครับเบิ่งครับความแดงความหนาความย่นเบิ่งเอาครับพี่น้องเป็นลูก KF68 ครับตัวอะไรมันมาทางผี แหน่งัวหน่อยมัน ย้อนแสงมันบ่เห็น ไงเวท จูงเบิ่งครับพี่น้องอยู่นี่หลายๆแล้วอยู่นี่พี่น้องคนเบิ่งนี่
จึ๊ก
เบิ่งครับพี่น้อง หูสั่นหูบามันความยาวได้เลยครับพี่น้องชีดสะดือก็โอเคครับงามพอดีเลย แข้งขาก็ดี บ่มีตำหนิครับทั้งลูกทั้งแม่ โซ่โตอีกจักรอบกับ กระดูกใหญ่เวทโซ่โตอีกรอบนึง โซ่โตโซ่โตย่างอ้อมย่างอ้อม เบิ่งท่าย่างครับพี่น้องบาดนี้ย่างอ้อมกว้างแน่ใหญ่เวทให้พี่น้องเดี๋ยวเบิ่ง ท่าย่างกว้างกว่านี้ย่างกว้าง กว้างจังซี่นะย่างมาย่างมาบาดนี้เลี้ยวแล้วจูงมา กว้างยาวออกไปขาให้ไปวงกลมนะพี่น้องเพิ่นเบิ่งท่าย่างนะเอาจูงมาจูงมา เบิ่งเพิ่นจูง เบิ่งท่าย่างครับพี่น้อง เอาฝากเบอร์โทรไว้เทียสุดท้ายกันนะยายเวทบานนี้เอาจบคลิปแล้วครับพี่น้อง
0827499122
0827499122ครับเปิดไว้7โอ้ยเปิดไว้
82
82ครับพี่น้องขอตรวจขออภัยครับเบ้าพิษครับพี่น้อง ผมก็ลืมลืมหลงครับหลงลืม นี่ครับ82ต่อรองราคาได้ครับ เอาสำหรับคลิปนี้
100 โลส่งฟรี
ยายเวทว่าทิ้งท้ายไว้ว่า ส่งฟรี100 กิโลครับพี่น้องเพิ่นว่า ราคานี้เอาโทรมาเด้อครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe ให้ช่อง YouTube หนุ่มรถเข็นน้ำครับเพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆเพื่อยายเวทเพิ่นได้งามๆเขาบ่มีแดงๆมาเปิดราคาครับ ให้พี่น้องเอาไปเลี้ยงกันเอาสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม